คนเกิดวันอังคารมาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 ไปจนถึงสัปดาห์หน้าไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันอังคาร รับพรดีๆไปจากไพ่เลยนะครับ โอ้โห เป็นพรที่ดีมากครับ สัปดาห์นี้ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันอังคารทุกท่าน มีโชคครับ แน่ เป็นโชคด้านการเงินซะด้วยนะครับ เรียกว่าขอให้มีโอกาส มีโชคดี มีเงินเข้ามานะครับ ขอให้สัปดาห์นี้เป็นช่วงที่การเงินคล่องตัว การเงินไม่ขาดมือนะครับนะจะหยิบจับทำอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง มีโอกาสดีๆ เรื่องเงินเงินทองทองเข้ามานะครับ อาจจะคิดลงทุนซื้อนั่นซื้อนี่แล้วมันโชคดีได้เงินตอบแทนกลับมาจำนวนมากก็ได้นะครับ ใครที่เป็นเจ้าของอสังหาหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ที่พักอาศัยที่อยู่นะครับ จะขายบ้านขายช่อง หรือมีที่มีบ้านมีคอนโดให้คนเช่าก็เรียกว่ามีโชคดีนะครับนะมีคนมาขอเช่า มีคนมาขอซื้อ ได้เงินได้ทองนะมีที่ทางอยากขายก็ขอให้ขายได้ แล้วก็ได้รายได้หรือได้กำไรมากๆเข้ามาด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพรที่ดีมากๆนะครับ รีบรับไว้เลยนะครับแม่ผมเองก็อยากจะรับไว้เช่นกันนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับคนเกิดวันอังคารนะครับ ก็ขอให้คนเกิดวันอังคารทุกท่านโชคดีนะฮะ